ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การนิเทศวิธีดำเนินงาน เพื่อพัฒนาประสิทธิภาพการบริหารจัดการ และยกระดับคุณภาพการศึกษา ในการเปิดภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนโพธิ์ศรีสว่างวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ด
ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนโพธิ์ศรีสว่างวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ด สถานที่ตั้ง เลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด บ้านสร้างบุ ตำบลโพธิ์ศรีสว่าง อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด วิสัยทัศน์ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โรงเรียนโพธิ์ศรีสว่างวิทยาเป็นองค์กรคุณภาพ ผู้เรียนมีทักษะที่จำเป็นเก่งดี มีความสุข ก้าวนำเทคโนโลยีและนวัตกรรม ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็ง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก จำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น สิบเจ็ด คน บริหารงานโดย ดอกเตอร์ณัฐชา แก้วเนตร ผู้อำนวยการโรงเรียน
โครงสร้างบริหารงานของสถานศึกษาแบ่งออกเป็น สี่ กลุ่มงานคือ หนึ่ง กลุ่มบริหารวิชาการ สอง กลุ่มบริหารงบประมาณและแผนงาน สาม กลุ่มบริหารงานบุคคลและกิจการนักเรียน สี่ กลุ่มบริหารทั่วไป วิธีดำเนินงานเพื่อพัฒนาประสิทธิภาพการบริหารจัดการและยกระดับคุณภาพการศึกษาในการเปิดภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามประเด็นการนิเทศของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ด หนึ่ง นโยบายและจุดเน้นของสพท ประเด็นที่ หนึ่งจุดหนึ่ง การจัดทำแผนตามมาตรการรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษา สี่ กลุ่มภัย ได้แก่ ภัยจากความรุนแรง violence โดยเน้นการป้องกันและแก้ปัญหาความขัดแย้งด้วยการสื่อสารอย่างสันติ และการสร้างระบบแจ้งเหตุที่ปลอดภัย ภัยจากอุบัติเหตุ accident ผ่านการตรวจสอบพื้นที่เสี่ยง ปรับปรุงอุปกรณ์ความปลอดภัย และอบรมการปฐมพยาบาล ภัยจากการละเมิดสิทธิ์ Right ด้วยการพัฒนาช่องทางร้องเรียนที่ปลอดภัย และสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับหน่วยงานภายนอก และภัยจากสุขภาวะทางกายและจิตใจ unhealthiness โดยการคัดกรองสุขภาพจิต การจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ และระบบให้คำปรึกษา โดยมีการแต่งตั้งคณะทำงานที่ประกอบด้วยผู้บริหาร ครูแนะแนว และครูที่ปรึกษา แผนดังกล่าวช่วยสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยทั้งทางร่างกายและจิตใจให้นักเรียนทุกคน ประเด็นที่ หนึ่งจุดสอง มีการดำเนินการ มีการซักซ้อม ตามมาตรการ สาม ป ได้แก่ การป้องกัน prevention ด้วยการตรวจสอบพื้นที่เสี่ยง ติดตั้งกล้องวงจรปิด และอบรมความปลอดภัยให้ครูและนักเรียน มาตรการตรวจกระเป๋านักเรียนและเช็คชื่อการเข้าร่วมกิจกรรมหน้าเสาธงโดยครูที่ปรึกษาในทุกเช้า การปลูกฝัง cultivation ด้วยการสร้างจิตสำนึกผ่านกิจกรรมรณรงค์ เช่น พี่ดูแลน้อง และบูรณาการเรื่องความปลอดภัยในวิชาสังคมศึกษา และสุขศึกษา และการปราบปรามและเยียวยา suppression and rehabilitation ด้วยการจัดตั้งช่องทางแจ้งเหตุ ตรวจสอบเหตุการณ์ผิดปกติ เช่น การทะเลาะวิวาท และให้คำปรึกษาแก่ผู้ได้รับผลกระทบ พร้อมรายงานและปรับปรุงมาตรการอย่างต่อเนื่อง ประเด็นที่ หนึ่งจุดสาม การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ โรงเรียนมุ่งเน้นการพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดีคนเก่ง และมีความสุข ผ่านพระบรมราโชบายทั้ง สี่ ด้าน ได้แก่ การปลูกฝังทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ด้วยกิจกรรมจิตอาสา และวันสำคัญทางประวัติศาสตร์ การสร้างพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงด้วยโครงการ Eco School การพัฒนาทักษะอาชีพผ่านชุมนุม เถ้าแก่น้อย และการส่งเสริมบทบาทพลเมืองดีด้วยกิจกรรมเลือกตั้ง และการเรียนรู้ประชาธิปไตย กิจกรรมเหล่านี้ช่วยเสริมสร้างคุณธรรม ความรับผิดชอบ และความพร้อมในการเป็นกำลังสำคัญของชาติในอนาคต ประเด็นที่ หนึ่งจุดสี่ มีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การบริหารจัดการ และการบูรณาการการเรียนรู้ โรงเรียนใช้โครงการ Eco School จัดการเรียนรู้แบบเวียนฐานได้แก่ ฐานการทำปุ๋ยที่สอนทำปุ๋ยหมักแบบไม่พลิกกลับกอง ฐานการจัดการขยะที่เน้นการคัดแยกและรีไซเคิลตามหลัก สาม อาร์ และฐานการทำสวนที่ปลูกพืชผักสวนครัว โดยใช้ทรัพยากรหมุนเวียน กิจกรรมเหล่านี้ช่วยให้นักเรียนพัฒนาทักษะชีวิต รู้จักพึ่งพาตนเอง และใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืน สนับสนุนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน เอส ดี จี เอส อย่างแท้จริง ประเด็นที่ หนึ่งจุดห้า มีการพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนที่จำเป็นต่อการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อนำไปสู่การมีงานทำ มีทักษะอาชีพ และสามารถหารายได้ระหว่างเรียน โดยโรงเรียนมุ่งเน้นการพัฒนาทักษะสำคัญ เช่น การคิดวิเคราะห์และนวัตกรรม การใช้เทคโนโลยี และทักษะชีวิต ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ประเด็นที่ หนึ่งจุดหก มีการดำเนินโครงการสุขาดี มีความสุข ตามเกณฑ์มาตรฐานในการดำเนินงาน ห้า ส ได้แก่ สะอาด ด้วยการทำความสะอาดสม่ำเสมอ และใช้อุปกรณ์คุณภาพ สะดวก ด้วยการติดตั้งอุปกรณ์เสริม ระบบน้ำที่เพียงพอ สบาย ด้วยการปรับปรุงระบบระบายอากาศ และป้ายคำแนะนำที่เป็นมิตร สุขลักษณะ ด้วยอุปกรณ์ส่งเสริมสุขอนามัยสวยงาม ตกแต่งห้องน้ำให้โปร่งโล่ง และใช้ต้นไม้มาประดับ ประเด็นที่ หนึ่งจุดเจ็ด มีการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ความสะดวก และความแม่นยำ เช่น การใช้เครื่องสแกนลายนิ้วมือ เพื่อตรวจสอบการเข้าเรียนของนักเรียน ติดตามข้อมูลได้แบบเรียลไทม์ ติดตั้งกล้องวงจรปิด เพิ่มความปลอดภัย จัดทำ คิว อาร์ Code สำหรับแจ้งข่าวสาร และสนับสนุนการเรียนรู้ และพัฒนาเว็บไซต์โรงเรียน เพื่อเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารสำคัญ ประเด็นที่ หนึ่งจุดแปด มีการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย โดยเชื่อมโยงความรู้กับการปฏิบัติจริง การออกแบบกิจกรรมให้มีความสนุกสนานและสร้างสรรค์ เช่น การเล่นเกมไขคดีทางประวัติศาสตร์ เกมเรียงลำดับเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ หลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า การจำลองการออกแบบพรรคการเมือง ช่วยสร้างผู้เรียนที่มีความรู้และจิตสำนึก พร้อมที่จะเติบโตเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ และรับผิดชอบต่อสังคมในอนาคต
สอง บริหารงานทั่วไป ประเด็นที่ สองจุดหนึ่ง จัดการอาคารสถานที่สภาพแวดล้อมให้มีความสะอาด ร่มรื่น ปลอดภัยทั้งภายนอกภายในห้องเรียนห้องปฏิบัติการ แหล่งเรียนรู้ต่างๆ พร้อมใช้งาน มีการทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอผ่านกิจกรรม ห้า ส ทุกสัปดาห์ พร้อมเพิ่มพื้นที่สีเขียวและมุมพักผ่อนในบริเวณที่ร่มรื่น ประเด็นที่ สองจุดสอง มีการคัดแยกขยะอย่างถูกวิธีตามหลัก สาม อาร์ โดยเริ่มจากการลดการใช้ reduce เช่น รณรงค์ให้นักเรียนพกขวดน้ำส่วนตัวและใช้ภาชนะที่ล้างซ้ำได้ การใช้ซ้ำ reuse โดยการใช้กระดาษซ้ำในการเรียนการสอน และการรีไซเคิล recycle โดยจัดจุดคัดแยกขยะในโรงเรียน เช่น ธนาคารขยะ รวมทั้งจุดคัดแยกขยะประจำแต่ละห้องเรียน กระบวนการเหล่านี้ช่วยลดปริมาณขยะและส่งเสริมการใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืน ประเด็นที่ สองจุดสาม ดูแลบำรุงรักษาระบบไฟฟ้าให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้ปลอดภัย รวมทั้งการรณรงค์การใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัด ช่วยให้ระบบไฟฟ้าในโรงเรียนปลอดภัยและใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประเด็นที่ สองจุดสี่ ระบบอินเทอร์เน็ตพร้อมใช้งาน โดยการพัฒนาระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงให้ครอบคลุมทั่วโรงเรียน พร้อมบำรุงรักษาอุปกรณ์เครือข่ายอย่างสม่ำเสมอ ประเด็นที่ สองจุดห้า บำรุงรักษาระบบน้ำประปาน้ำใช้ โดยตรวจสอบและล้างถังเก็บน้ำอย่างสม่ำเสมอ มีการซ่อมแซมกรณีที่ระบบน้ำประปาเกิดการชำรุด ติดตั้งตู้น้ำดื่มสะอาดในอาคารเรียน และรณรงค์การใช้น้ำอย่างประหยัดและถูกสุขลักษณะ ประเด็นที่ สองจุดหก มีการบันทึกสมุดหมายเหตุรายวันเป็นปัจจุบัน โดยผู้อำนวยการได้บันทึกเหตุการณ์ต่างๆ ด้วยตนเองทุกวัน เพื่อสะท้อนการดำเนินงานที่ครบถ้วนทันสมัยและตรวจสอบได้ ช่วยวางแผนพัฒนาโรงเรียนและแสดงความโปร่งใสในการบริหารจัดการ ประเด็นที่ สองจุดเจ็ด มีการประชาสัมพันธ์โรงเรียน เช่น การทำจดหมายข่าวประชาสัมพันธ์กิจกรรม และคลิปวิดีโอเผยแพร่เว็บไซต์โรงเรียน เพจเฟซบุ๊ก ประเด็นที่ สองจุดแปด มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาระยะ สาม ปี พุทธศักราช สองห้าหกหก สองห้าเจ็ดศูนย์ โดยมีคณะกรรมการจากทุกภาคส่วนร่วมกำหนดเป้าหมาย มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียน ครู การบริหารจัดการ และสร้างความร่วมมือกับชุมชน ผ่านโครงการที่เป็นรูปธรรม เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาให้สูงขึ้น ประเด็นที่ สองจุดเก้า มีแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาคุณภาพการศึกษา พร้อมกำหนดตัวชี้วัดที่ชัดเจน เพื่อใช้ติดตามและประเมินผลการดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพ ประเด็นที่ สองจุดหนึ่งศูนย์ การติดตามการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการติดตามผลการดำเนินโครงการอย่างเป็นระบบครอบคลุม สี่สิบสี่ โครงการ โดยมีการประชุมติดตามและรายงานผลเป็นระยะ เพื่อให้โครงการดำเนินไปตามเป้าหมาย และยกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างโปร่งใสและมีประสิทธิภาพ ประเด็นที่ สองจุดหนึ่งหนึ่ง โครงการสุขาดี มีความสุข มีการพัฒนาห้องน้ำให้สะอาด สะดวกสบาย ถูกสุขลักษณะ และสวยงามตามมาตรฐาน ห้า ส ประเด็นที่ สองจุดหนึ่งสอง มีการจัดทำแผนเผชิญเหตุ โดยแต่งตั้งคณะกรรมการวิเคราะห์ความเสี่ยง และกำหนดขั้นตอนปฏิบัติในสถานการณ์ฉุกเฉิน เพื่อให้นักเรียนและบุคลากรมีความพร้อม ลดความเสี่ยงต่ออันตรายและความเสียหาย สาม บริหารงานวิชาการ ประเด็นที่ สามจุดหนึ่ง มีการติดตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ห้า ขั้นตอน โดยการทำความรู้จักนักเรียนรายบุคคลผ่านการเก็บข้อมูลด้านต่างๆ โดยใช้เครื่องมือหลากหลาย เช่น แบบประเมิน เอส ดี คิว ดำเนินการเยี่ยมบ้านครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกปีการศึกษา มีระบบคัดกรอง ป้องกัน และแก้ไขปัญหานักเรียน เช่น โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด มีกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม นอกจากนี้มีการพัฒนานักเรียนในด้านการเรียนกีฬา และทักษะชีวิต พร้อมระบบส่งต่อนักเรียนทั้งภายในและภายนอก เพื่อให้การดูแลครอบคลุมและมีประสิทธิภาพ ประเด็นที่ สามจุดสอง เอกสารด้านหลักสูตรสถานศึกษาและระเบียบการวัดประเมินผลการเรียนรู้ โรงเรียนได้ปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ พร้อมบูรณาการเนื้อหาให้เหมาะสมกับบริบทท้องถิ่นและความต้องการของผู้เรียน รวมถึงจัดทำระเบียบการวัดผลที่ชัดเจน ครอบคลุมทั้งการประเมินรายวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ การอ่านคิดวิเคราะห์เขียน และสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน เพื่อพัฒนาทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยมีการบันทึกผลการวัดและประเมินผลผ่านระบบ เอส ที เอส พร้อมทั้งศึกษาแนวทางระบบธนาคารหน่วยกิต เพื่อเตรียมเข้าสู่รูปแบบการเรียนรู้ใหม่ในอนาคต ประเด็นที่ สามจุดสาม การเตรียมความพร้อมเพื่อยกระดับคุณภาพของสถานศึกษา มีการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในด้านการสอบ โอเน็ต และการประเมินตามแนวทางพิซซ่า โดยได้จัดกิจกรรมสอนเสริม และเน้นการพัฒนาทักษะคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา และการใช้ความรู้ในชีวิตจริง โดยนำชุดข้อสอบ พิซซ่าสไตล์ และ พิซซ่าไลน์ มาบูรณาการในชั้นเรียน เพื่อให้นักเรียนพร้อมสำหรับการประเมินในระดับสากลอย่างมั่นใจ ประเด็นที่ สามจุดสี่ ครูทุกคนจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยครูได้ออกแบบกิจกรรมที่หลากหลาย เน้นการแก้ปัญหาเชิงสถานการณ์ การเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติจริง และการทำงานแบบร่วมมือ โดยปรับแผนให้เหมาะสมกับระดับชั้นและความต้องการของผู้เรียน ประเด็นที่ สามจุดห้า มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านคล่อง เขียนคล่อง โรงเรียนมีโครงการรักการอ่านและคลินิกภาษา ซึ่งจัดกิจกรรมหลากหลาย เช่น กิจกรรมพี่สอนน้องอ่าน การเขียนจับใจความสำคัญ โดยจัดกิจกรรมทุกวันอังคาร และมีกิจกรรมสอนเสริมนอกเวลา พร้อมทั้งมีการคัดกรองและติดตามความสามารถด้านการอ่านและเขียนอย่างต่อเนื่อง เพื่อระบุและพัฒนานักเรียนที่ต้องการการช่วยเหลือเป็นรายบุคคล ประเด็นที่ สามจุดหก มีการดำเนินโครงการต่อกิจกรรมจิตอาสาในสถานศึกษา มีการจัดปลูกฝังจิตสำนึกด้านความเสียสละและการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมแก่นักเรียน ประเด็นที่ สามจุดเจ็ด มีการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน ประเด็นที่ สามจุดแปด มีการคัดกรองนักเรียนบกพร่องทางการเรียนรู้ ดำเนินงานโดยการสังเกตพฤติกรรม การประเมินด้วยเครื่องมือมาตรฐาน มีการวางแผนพัฒนาเฉพาะบุคคล ไอ อี พี ประเด็นที่ สามจุดเก้า มีการจัดทำหลักสูตรต้านทุจริต โดยบูรณาการเนื้อหาเกี่ยวกับความซื่อสัตย์และจริยธรรมในรายวิชาหลัก พร้อมจัดกิจกรรมเสริม
ประเด็นที่ สามจุดหนึ่งศูนย์ มีการจัดกิจกรรมแนะแนวในโรงเรียน เช่น การแนะแนวเส้นทางการศึกษาต่อ เปิดโอกาสให้นักเรียนรับข้อมูลจากสถาบันการศึกษาภายนอก นอกจากนี้มีการส่งเสริมสนับสนุนข้อมูล และการดำเนินการด้านเอกสาร ให้ผู้เรียนใช้ในการสมัครเรียนต่อในระดับอุดมศึกษา เช่น โครงการเด็กดีมีที่เรียน โดยมีนักเรียนที่มีสิทธิ์เข้ารับการสัมภาษณ์หลายคน และมีนักเรียนที่ผ่านการคัดเลือกเข้าศึกษาต่อ คือ นายธนาธิบณี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ผ่านการคัดเลือกเข้าศึกษาในระดับปริญญาตรี โครงการรับนักเรียนที่เป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม และบำเพ็ญประโยชน์ โครงการเด็กดีมีที่เรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบที่ หนึ่ง แฟ้มสะสมผลงาน Portfolio สี่ บริหารงานบุคคล ประเด็นที่ สี่จุดหนึ่ง ผู้อำนวยการโรงเรียน ทำข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ ส่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โดยผู้อำนวยการโรงเรียนโพธิ์ศรีสว่างวิทยา ได้จัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ โดยกำหนดเป้าหมายและแนวทางพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ด และแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน ประเด็นที่ สี่จุดสาม ครูผู้สอนทุกคน ทำข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ ส่งผู้อำนวยการโรงเรียน โดยระบุเป้าหมายการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และการพัฒนานวัตกรรมการสอน พร้อมส่งให้ผู้อำนวยการตรวจสอบและติดตามผล ประเด็นที่ สี่จุดสี่ มีโครงการกิจกรรมพัฒนาบุคลากร เช่น ผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนโพธิ์ศรีสว่างวิทยา เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา และการจัดการเรียนรู้ โดยใช้ประเด็นระหว่างทาง และปลายทางเป็นฐานยกระดับคุณภาพนักเรียนอย่างเป็นระบบ ห้า บริหารงบประมาณ ประเด็นที่ ห้าจุดหนึ่ง ได้รับจัดสรรงบประมาณด้านหนังสือเรียนและอุปกรณ์การเรียน โรงเรียนได้มีการสำรวจรายการหนังสือในทุกสิ้นปีการศึกษา จากครูผู้รับผิดชอบในรายวิชาต่างๆ เพื่อจัดสรรงบประมาณในการจัดซื้อหนังสือเรียน ให้มีความเพียงพอต่อจำนวนของผู้เรียน โดยมีหลากหลายสำนักพิมพ์ตามความต้องการของครูผู้สอน และความเหมาะสมในการจัดการเรียนการสอน นอกจากนี้ยังมีหนังสือสำหรับอ่านนอกเวลา ที่ให้นักเรียนได้ใช้บริการอย่างทั่วถึงภายในห้องสมุด เพื่อส่งเสริมการอ่านให้แก่ผู้เรียน
โรงเรียนได้จัดสรรงบประมาณสำหรับจัดซื้ออุปกรณ์การเรียนให้แก่ผู้เรียน ตามนโยบายของ สพฐ เพื่อให้ผู้เรียนมีอุปกรณ์ที่พร้อมสำหรับการเรียนการสอน
ประเด็นที่ ห้าจุดสอง มีการตรวจสอบพัสดุประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และมีการรายงานมายังสำนักงานเขตพื้นที่ และสำนักงานตรวจสอบ ประเด็นที่ ห้าจุดสาม จัดทำบัญชีอย่างเป็นปัจจุบันและตรวจสอบได้ โดยบันทึกข้อมูลรายรับ รายจ่าย และการเบิกจ่ายผ่านระบบดิจิทัล เพื่อความสะดวกและรวดเร็ว ประเด็นที่ ห้าจุดสี่ จัดทำทะเบียนคุ้มทรัพย์สินอย่างเป็นปัจจุบัน โดยบันทึกข้อมูลทรัพย์สินทั้งหมด และอัปเดตการเปลี่ยนแปลงอย่างสม่ำเสมอ ประเด็นที่ ห้าจุดห้า มีการรายงานเงินคงเหลือและงบเดือน มายังสพมร้อยเอ็ด อย่างเป็นปัจจุบันทุกเดือน โดยแสดงรายรับรายจ่าย และเงินคงเหลืออย่างละเอียด พร้อมตรวจสอบความถูกต้องก่อนส่ง เพื่อความโปร่งใสและตรวจสอบได้ตามข้อกำหนด
ปัญหา อุปสรรค และข้อเสนอแนะสำหรับการพัฒนา จุดเด่น โรงเรียนมีบุคลากรที่มีความพร้อมทั้งในด้านความรู้ ความสามารถ และความมุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา รวมถึงการมีแหล่งทรัพยากรธรรมชาติที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ อีกทั้งยังได้รับความร่วมมือจากชุมชนในกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ทำให้การดำเนินงานสามารถเชื่อมโยงและสนับสนุนการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพ จุดที่ควรพัฒนา โรงเรียนควรพัฒนาระบบการบริหารงานให้มีความคล่องตัวและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น รวมถึงการจัดการข้อมูลสารสนเทศที่ทันสมัยและเป็นระบบ เพื่อสนับสนุนการตัดสินใจและการติดตามผลการดำเนินงาน นอกจากนี้ การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนยังเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายสำคัญที่ควรมุ่งเน้น โดยเฉพาะการส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ปัญหาและอุปสรรค โรงเรียนยังคงประสบปัญหาห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ที่มีจำนวนไม่เพียงพอต่อการใช้งานของนักเรียนและครู ส่งผลกระทบต่อการเรียนการสอนด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ นอกจากนี้ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ยังขาดแคลนสารเคมีและอุปกรณ์ที่จำเป็น ทำให้การจัดการเรียนรู้แบบปฏิบัติการไม่สามารถดำเนินการได้อย่างเต็มศักยภาพ ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการ การนิเทศวิธีดำเนินงาน เพื่อพัฒนาประสิทธิภาพการบริหารจัดการและยกระดับคุณภาพการศึกษา ในการเปิดภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอขอบคุณค่ะ